สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดขุดโดนจับโป๊ะอีกดั่งดวงหฤทัยเจอดราม่าวิจารณ์ยับคว้ารางวัลโทรทัศน์ทองคำผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงานประกาศผลรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบห้า ประจำปี สองห้าหกสาม เพื่อมอบรางวัลแห่งกำลังใจของคนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังซึ่งรางวัลละครองค์ประกอบศิลป์ดีเด่นตกเป็นของละครเรื่องดั่งดวงหฤทัยของผู้จัดคนดังไก่วรายุทธมิลินทจินดาที่ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามแต่ก็ไม่วายกลับมีดราม่าเดือดวิจารณ์ยับสนั่นโลกโซเชียลทาง ทวิตเตอร์ และ เฟซบุ๊ก ขึ้นมาอีกเมื่อผลประกาศรางวัลดังกล่าวเกิดการค้านสายตาคนดูพร้อมขุดภาพดราม่าจับโป๊ะในอดีตทั้งฉากวิวในละครดั่งดวงหฤทัยที่มีความคล้ายคลึงกับฉากในภาพยนตร์เรื่อง Murder on the Orient Express มากเพียงแค่สลับด้าน ซี จี เท่านั้นซึ่งหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเป็นการก๊อปงานมาหรือเปล่ารวมถึงที่ผ่านมาละครเรื่องดั่งดวงหฤทัยก็เคยโดนดราม่าเรื่องการ ซี จี ประกอบฉากที่ดูแล้วไม่สมจริงทั้งฉากวิวทิวทัศน์และฉากเมืองนอกจากนี้ยังมีหลุดฉาก green screen พื้นหลังสีเขียวจนโดนแซวว่าเหมือนลืมใส่ ซี จี กระทั่งต่อมาผู้จัดไก่วรายุทธออกมาโพสต์ชี้แจงว่าขณะที่ออกอากาศทางช่องสามปกติแต่ที่เห็นฉากนั้นเป็น blue screen ในการชมย้อนหลังจาก YouTube และแอปพลิเคชันอื่นเพราะเกิดจากการที่มีทีมงานนำคลิปละครที่ไม่สมบูรณ์ไปลงมันเป็นความผิดพลาดของตนเหรอพร้อมตัดพ้อเลิกทำละครดีไหมมาแล้วรวมถึงโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมของตัวละครอีกทั้งเสียงวิพากษ์วิจารณ์เดือดจากชาวเน็ตอีกมากมายหลังจากละครเรื่องดั่งดวงหฤทัยได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบห้า สาขาละครองค์ประกอบศิลป์ดีเด่นอาทิก็วงการบันเทิงอะนะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถึงกับต้องอ่านอีกรอบเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอันนี้จับฉลากหรือมีกรรมการคอมเมนต์ถัดมาบอกว่างานไม่ขลังเลยอะทำแบบนี้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าศิลป์มากงงกับกรรมการคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเอาอะไรมาดีเด่นก่อนถามจริงและไททานิกยี่สิบปีก่อนยังเนียนกว่านี้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ